เอ้ย แม่ เกมแต่ละเกมเนี่ยมันก็ต้องมีความสนุกของมันนะครับ ถึงภาพจะเห็นแต่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าความสนุกของมันนี่ก็ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนึงครับ วันนี้ก็กลับมากับมัตสึยะทาคุมิ Channel นะครับ หรือว่าเป็นชื่อใหม่คือ TKM Channel นะครับ เค เอ็ม ซี จี นั่นเองนะครับ ถ้ามีคนติดตามเอ่อ Limbo อยู่นะครับ ก็ขอประกาศณตรงนี้เลยครับว่าไม่มีต่อแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ลงคอมใหม่แล้วก็เกมแม่งหายไปแล้ว เอ้ยคลิปที่ผม เพลงมันจะอลังการไปไหนไอ้เหี้ยกูว่ากูลดเสียงลงมันก็ยังกระดังอยู่ เออ นั่นแหละครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าอะไรวะ เอลิก เอลิกโนอะไรวะ โนอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกนะครับ เออช่างไม่เถอะสตาร์ทไป ซึ่งผมก็เคยเล่น ผมก็เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ด่านสองด่านนะครับ อ่ะ เพื่อ เพื่อไม่ให้ผู้ชมงงว่าผมจะไปด่านสองเลย ผมกลับมาเล่นด่านหนึ่งเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ จะให้ดูว่าความ <laughs> ความระยำมันอยู่ที่อะไรนะ ตอนที่ติดลบอยู่ที่ร้อยสามสิบหกโอ้ slow motion นะครับ แรกๆจะ slow motion นิดนึง อ่ะ รอดเออ นั่นแหละ ตรงนี้ถ้าเกิดท่านไม่กระโดดจะเป็นอย่างนี้ครับ โดนเหล็กทิ่มตูดตายกันทีเดียวนะครับ ตัวละครก็เอ่อโมเอะอยู่เหมือนกันนะครับ โดดไปเลย อย่างนี้ต้องโดดนะครับ กดวิธีการกลับนกนะครับ กดตัว C ปั๊บ อ่า จับได้ละ แล้วโดดข้ามไป รอ เรามีนก นก ป่านก ป่านกข้าม ป่านกไปแดก เราต้องระวังไอ้ตัวเฮี้ยนี่ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวกองๆเนี่ยนะฮะ ต้องระวังมาให้ดีนะฮะ โดดมา ไม่ มันก็จะโดดติดแล้วมันก็จะไปกลับกลับไปนะฮะ อ่า ลองกลับ โอ้ ถ้าเกิดท่านโดดไม่ดีนะ ดวงไม่ดีก็ อย่าล่วง เนี่ยล่วงไปแต่เป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ มันจะมีตัวเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดอกไม้ ดอกไม้กินคนเหรอ นะ ดอกไม้กินคนคอยขึ้นมาสอยตูดเรานะฮะ ยอเออ ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าเฟลมากดิสัตว์ อุตส่าห์จะ <laughs> อุตส่าห์จะเล่นโชว์ว่าเอ้ย เราเล่นมาแล้ว เราก็ต้องผ่านได้นะ ถ้าเกิดคนไม่เคยเล่นนี่งงนะ ไอ้เหี้ยแรงหนาเนี่ยนะฮะ เหมือนกูเล่นแรกๆครับ แม่งบ่นตายเลยนะฮะ เฮ้ยเมียเพิ่งเดียวไอ้เหี้ยนี่มาไอ้สัตว์ ไม่ปลอดภัย เฮ้ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่รอแล้ว โอ้ย ไม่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  โอ้ย เกือบเกือบเกือบ ไอ้นี่ห้าม ไอ้นี่ห้ามโหม่งนะครับ เพราะโหม่งมันจะชิบหายไปว่าทันที ไปไปไป โอเค เหยียบนกเอ้ย เหยียบนกเอ้ยเอ้ยนี่มันต้องอย่างนี้ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ต้องระวังนะครับมับ เฮ้ยโดดข้ามอุ้ย ไอเชี่ยอันนี้ไม่รู้ไอสัตว์ <laughs> ติดเลยโอ้ร้อยสี่สิบเลย <laughs> คุณนึกว่าไม่มีไอ้เหี้ย โอ้ ปลาติดกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับตายห่าร้อยสี่เอ็ดละ โอ้ยอย่าอนาถมากไอสัตว์ไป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  อย่าชักช้าเราต้องเป็น step เอ้ยอุ้ยเหยียบได้อ่าเป็นไง ปลาใส่แม่ง ดึงไปเลยไปไปเฮ้ยเลย ชิบหายละ อู้ระเบิด <laughs> เล่นเหี้ยอะไรกูเนี่ยเฮ้ยต้องไปแบบ step เทพแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นโอ้ step เทพไป เร็วรีบแล้วเร็วเร็ว step เทพอ้อ step เทพเหี้ยอะไรเนี่ยโดนแดกกูเลยเนี่ยร้อยสี่สามเลยสัตว์ แม่งเอ้ยยังเล่นไม่ค่อยชินนะครับเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี่เองนะครับต้อง ทำความเข้าใจกันนิดหน่อยนะครับสำหรับ step ของมัน เฮ้ย อีกเอ้ยเฮ้ยรอดว่ะเจดโดรอดด้วย รอดได้ไงวะ อ่า อ้าวนกไม่เด้งวะ เอ้ย รอนกมันเด้งลงมาก่อนครับไม่งั้นเราขึ้นไปเราโดนแม่งกลางอากาศอ่าอ่า น่ารักเกมนี้เกมนี้น่ารักนะครับชิคุอาโนเนะนะครับแต่ใครที่แบบ เล่นแล้วแบบปวดหัวอยู่อย่าเล่นนะครับเพราะว่ามันมันจะทำให้ทำลายระบบประสาทสมองคุณได้นะครับ นี่ผ่านแล้ว ตอนนี้จำได้นะครับว่าห้ามห้ามลงมาในรังผึ้งนะครับ ลงลงแล้วมันจะเกิดความวินาศกรรมเกิดขึ้นนะครับช่างแม่งเหอะไปก่อนวู้ต้องระวังกังหันให้ดีระวังกังหันให้ดีเห็นไหมกังหันกังหันวิสาจนะครับอุ้ย อ่ามันจะมีโผล่มาตัวหนึ่ง ตรงนี้มันจะยุบลงไปอ่า step เทพต้องเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหม ต้องไม่หวัดเกรงกันทั้งสิ้นครับทานุกิตัวนี้จะวิ่งตามหลังเอ้ยไม่ น้ำพุนี้ มีกบขึ้นมา กบขึ้นมากบกบขึ้นมาน้องกบ กบน้อยเราต้องเอาน้ำพุนี้มานะครับแล้วก็ปาไปด้านหน้าปิ้วอย่างนี้ ไปปาไปอีกปาไปอีกปิ้วแล้วก็ถือระเบิดขึ้นมาครับ ลอยขึ้นไปเหนือนี้เราก็จะมีอันนี้มาทำลายแม่งซะหน้าผ่านด่าน ถ้าไม่ทำลายมันจะเหมือน Mario Neko ครับแม่ง ต้องโดดข้ามไอ้นี่ก่อนถึงจะผ่านแน่เป็นไงผ่านด่านแรกอย่างรวดเร็วเลยเป็นไง จากที่ตอนแรกๆกูยังเล่นไม่เป็นตายห่าตายห่าเอาจนเหลือลบร้อยสี่สามเนี่ยเห็นไหมฮะ เล่นเป็นร้อยกว่าครั้งฮะคิดดู นี่รู้แล้วเหมือนกันฮะ ตรงนี้ห้ามโดดลงเห็ดนะเห็ดแดงนี่เห็ดแดงมันคือเอออันตรายนะครับปาใส่แม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย หยิบเอ้าไม่ ไม่ อู้มันปากูได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยนี่ ผมมึงเจ๋งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงลงไปเลย มึงลงไปเลย เออตายควายอ่า ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแม่งโยนคนได้เนี่ย แต่ต้องรอครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบนี้ครับ นี่โอ้โห ต้องแบบนี้ครับต้องระวังฮะ ปิ้ง โยนนี่นกทิ้งไปอ่าอันนี้ไม่ต้องกลัวครับนกมันเราวิ่งผ่านมันกระโดดหนีครับเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ครับสเต็ปเทพอ่าห้ามเหยียบเห็ดแดงนะเหยียบเห็ดแดงมันจะมีดอกไม้กินคนโผล่มาแล้วก็วิ่งไปหยิบเออ กูลืมกดหยิบนกไอสัตว์ร้อยสี่สี่เลยโหอุตส่าห์ไปสเต็ปเทพ เอ้ยเอ้ยนี่ป่าทิ้งวิ่งใส่แม่งเลยเอ้ย โดดหลบหนีเห็ด วิ่งไปหยิบนกอ่าป่านกเอ้าไอสัตว์ติดไอเหี้ยเอ้ย ไอเหี้ยเอ้ยหนึ่งสี่ห้าแล้ว แม่ง ป่าทิ้งอืม หยิบ ป่าทิ้ง อุ้ยอ้าวลืมโดดข้ามเอาแล้วนกเมื่อกี้กูหยิบมาได้ไงมันต้องโดดข้ามหัวไม่ใช่เหรอเอ้า ไปกันใหญ่เลยครับ ป่าแม่งทิ้งอ่ะ โดดนี่โดด แน่เป็นไงวิ่งไปเก็บ เฮ้ยเดินเลยไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะหลายรอบแล้วเนี่ย เอาใหม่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  ป่าทิ้งเออ โดด โดด เอ้าเอ้าโดนไปชิบเห็ดพอดีอีก โอ้ย ระยำจริง เออป่าทิ้งเอ้าป่าไม่ข้ามอุ้ยเกือบเกือบเกือบ มึงมาเก็บอืม ป่าไปเออ นั่นแหละครับรอก่อน หุ้ยเมื่อกี้พลาดเอาพลาดเอาเลย ไม่ได้ไม่ได้สเต็ปเทพครับ อ่ารอมันลงไปอ่าเราโดดขึ้นไปครับนะล็อกนี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ครับต้องระวังตรงนี้ด้วยครับต้องระวังไม่งั้นเราจะขึ้นไปนี่เห็นไหมมันจะขึ้นไปเราต้องโดดครับไม่งั้นเป็นอย่างนี้ครับอืมโดดไม่ทันนี่กู จะกดโดดมันโดดไม่โดดวะแป้นพิมพ์แม่งเจ๊งเปล่าวะ เล่นไม่ดีโทษปีโทษกองอันนี้เล่นไม่ดีโทษแป้นพิมพ์โทษเมาส์ครับ เฮ้ยไม่ไม่โอ้ยช้าเกินไปโอ้ย เดินช้าไปโอ้ร้อยห้าสิบแล้วครับ เวลตันพอดีครับทุย อึ๊บ เฮ้ยอึ๊บ เฮ้ยเกือบเลย ตัวละครก็โมเอะใช้ได้นะครับนะครับตัวดอกไม้น่ารักน่ารักเนี่ย ชื่ออลิสนะครับใช่ป่าวะเอลิกเอลิกอะไรเนี่ยเอลิ อิลิ อิลิ อ่าต้องระวังครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังครับ อุ้ยเหยียบนิดเดียวแม่งไปเลยนี่โดดข้ามปิ้งได้แล้วแล้วก็ตรงนี้ครับ ผมไม่เล่นถึงตรงนี้ครับเมื่อกี้ตรงที่ก่อนหน้านี้ครับผมเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องยกเห็ดนี่แล้วก็ปาข้ามไปตรงนี้ยกไม่ได้นะครับ เฮ้ยชิบหายแล้วไงเราต้องโดดไปดาวอังคารเอ้า ไอ้เหี้ย เออ อ๋อ ทำไงวะ อุ้ย โดดติด เฮ้ย เอาเอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยจุดเดิมอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ จะไม่เฟลอีกแล้วไม่เฟลแล้ว ไม่เออ ปาไม่ข้ามอีก มันอยู่หลังหนามไม่ได้ไงวะ เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรวะเป็นอะไรกับตรงนี้วะเนี่ย เอ้ยนี่เอ้ย ไปครับเอ้าไม่ข้ามไอ้สัตว์ ไป อย่าล่วงอืมเกือบล่วง ตรงนี้ทำไงต่อวะ เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่รู้ต้องทำไงต่อครับผม ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ทำไงวะ หยิบเห็ดขึ้นมา เราโดดไอไอเห็ดนี่มันก็เด้งไปไกลอยู่ดีครับ เพราะว่าตาม step แล้วแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ เอ้ย โอ้ยเนาะ ทำไงวะ ผมจะแวะไปดูคลิปก็ไม่ได้เพราะผมไม่มีเน็ตนะครับเนี่ย ลำบากแหละคนที่มีเน็ตก็เงี้ยครับเล่น cast เกมอะไรลำบากไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่อย่าล่วงอุ้ยเกือบไปล่วง ยังไงวะ ต้องเหยียบหัวไอ้นี่เหรอ มันยากเกินไปเปล่า ไม่ไม่ไม่ ยังไงวะ แม่ง